เชลยปีศาจตอนที่หนึ่ง จำเลยรักบทนำ ฤดูหนาวฟ้ามืดเร็วยิ่งนัก ดวงอาทิตย์นอกหน้าต่างกำลังจะตกดินแสงสีส้มอมทองสาดส่องลงบนกระดาษปิดหน้าต่างที่ทำขึ้นเป็นพิเศษ ทำให้หน้าต่างดูราวกับเรืองแสงทว่าในห้องกลับไม่มีแสงสว่างแม้แต่น้อย หากไม่ใช่มีเปลวเทียนวูบไหวขนาดเท่าเม็ดถั่ว ในห้องนี้ก็ไม่มีแสงสว่างอะไรเลย คนที่นอนอยู่ใต้ผ้าต่วนขยับตัวพลางส่งเสียงฮึดฮัดก่อนจะตื่นจากนิทรา นางหรี่ตามองไปทางหน้าต่าง อ้า ฟ้ามืดแล้วหรือนี่ต้องตื่นแล้ว นางอ้าปากหาวพลางลุกจากเตียงไปนั่งลงตรงหน้าคันฉ่อง หลังจากหวีผมเรียบร้อยนางก็เหลือบมองไปนอกหน้าต่างฟ้ากำลังมืดลงเรื่อยๆ หางคิ้วของนางขยับเล็กน้อยนิ้วซีดขาวยื่นออกไปข้างหน้าเสียงแอดดังขึ้น หน้าต่างที่ปิดสนิทถูกผลักเปิดนางยืนข้างผนัง ยื่นปลายนิ้วออกไปสัมผัสกับแสงแดดยามพลบค่ำพริบตาเดียวมือผอมแห้งข้างนั้นก็เหลือเพียงแค่โครงกระดูกหน้าสยดสยองราวกับถูกแดดแสงสุดท้ายเลาะเนื้อออกไปจนหมดทว่าร่างกายส่วนที่ไม่ได้สัมผัสกับโดนแสงกลับยังในสภาพปกติ จี้อินเหอพลิกมือไปมามองมือที่เหลือเพียงโครงกระดูกใต้แสงแดดของตนทดลองกำมือน่าตกใจจริงๆน้ำเสียงของนางราบเรียบไร้ซึ่งความรู้สึก พูดยังไม่ทันขาดคำเห็นสาวใช้หิ้วตะกร้าอาหารเดินตรงมาที่เรือนจินอี้เหอจี้อินเหอรั้งมือกลับแต่ไม่ได้ปิดหน้าต่างถึงวันนี้จะมีแดดแต่อากาศยังคงหนาวเย็นลมหนาวพัดโชยเข้ามาในห้องทว่านางกลับไม่รู้สึกหนาวนางเพียงแต่หลบไปอยู่ด้านหลังผนังตาทอดมองไปยังภูเขาและแม่น้ำที่อยู่ห่างออกไปพลางพ่นควันสีขาวออกจากปาก ดูท่าคืนนี้จะมีหิมะตกอุ่นสุราดื่มสักกาดีกว่าเสียงปึ้งดังขึ้นพร้อมกับประตูห้องถูกผลักเปิดออกอย่างแรงดวงอาทิตย์เบื้องนอก ลับเส้นขอบฟ้าไปแล้วทำให้ในห้องมืดลงอย่างรวดเร็ว เจียงเหวยเอียนสาวใช้ที่เพิ่งมาใหม่หิ้วตะกร้าเข้ามาในห้องอย่างอารมณ์เสียยังคิดจะดื่มสุราอีกหรือเจ้าสุขภาพอ่อนแอขี้โรคไม่กลัวดื่มจนตายหรือไร เจียงเหวยเอียน เลิกคิ้วสูงอย่างวางอำนาจปิดหน้าต่างเสียตายยังเรียกว่าดีแต่ถ้าล้มป่วยข้าก็ต้องเหนื่อยดูแลเจ้าอีกนางพูดเสียงหนักพลางยกอาหารในตะกร้าออกมาวางบนโต๊ะ จีอินเหอเอนกายพิงข้างหน้าต่างพลางมองอีกฝ่ายเงียบๆได้ยินเจียงเหวยเอียนพูดจาแดกดันก็ไม่ได้โกรธแต่อย่างใดซ้ำริมฝีปากยังประดับด้วยรอยยิ้มจางๆหิมะตกหนักแบบนี้ใครๆก็พักผ่อนอยู่ในห้องทั้งนั้นมีแต่ข้าที่ต้องมาส่งอาหารให้เจ้า เจียงเหวยเอียนบ่นพลางจัดวางจานอาหารลงบนโต๊ะให้เรียบร้อยแต่พอหันไปเห็นจี้อินเหอยังไม่ปิดหน้าต่างนางก็เบิกตาโตด้วยความโมโหเจ้าไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไร ได้ยินแล้วจี้อินเหอมองอีกฝ่ายยิ้มราวกับว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่สาวใช้อารมณ์ร้ายขี้บ่นแต่เป็นภาพทิวทัศน์งดงามที่หาชมได้ยากพูดต่อไปสิเห็นจี้อินเหอทำท่าไม่ใส่ใจเช่นนี้เจียงเหวยเอียนก็โมโห นางกระแทกชามลงบนโต๊ะก่อนจะก้าวยาวๆที่หน้าต่างและจัดการปิดด้วยตัวเองแต่ยังไม่ทันแตะโดนบานหน้าต่างมือข้างหนึ่งก็ลอดผ่านแขนของนางมาดันบานหน้าต่างเอาไว้จี้อินเหอจอมขี้โรคดันบานหน้าต่างไม่ยอมให้นางปิดเจียงเหวยเอียนหันกลับมาถลึงตาใส่แต่จี้อินเหอก็ยังคงมีสีหน้ากึ่งยิ้มกึ่งบึ้งเหมือนเดิมข้าอยากดมลมหน่อยอึดอัดมาทั้งวันแล้วนางยังพูดไม่ทันจบเจียงเหวยเอียนก็ปัดมือของนางอย่างแรงใครสนใจเจ้ากัน จี้อินเหอหรี่ตามองหลังมือของตัวเองถูกตีจนเป็นรอยแดงเจียงเหวยเอียนปิดหน้าต่างเสร็จก็ตั้งท่าจะเดินกลับเข้าไปในห้องกินข้าวเองนะเสร็จแล้วก็สาวใช้ยังพูดไม่ทันจบจี้อินเหอก็คว้าข้อมือของนางเอาไว้สาวใช้ชะงักก่อนจะหันขวับกลับมาจ้องจี้อินเหอแต่ยังไม่ทันพูดอะไรจู่ๆนางก็รู้สึกร่างของตัวเองลอยขึ้นจากนั้นศีรษะกระแทกกับหน้าต่างที่เพิ่งปิดดังปั้งทำให้หน้าต่างเปิดออกอีกครั้งลมหนาวเบื้องนอกโชยมาปะทะกับใบหน้าร่างท่อนบนของเจียงเหวยเอียนยื่นออกไปนอกหน้าต่างที่ยังไม่พลัดตกลงไปจากตึก3ชั้นหลังนี้ก็เพราะอาศัยแรงจากมือของจี้อินเหอที่ยึด ปกเสื้อของนางเอาไว้เท่านั้น ใบหน้าสาวใช้เปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำเสียงพูดเริ่มสั่นเจ้าจะทำอะไรปล่อยไม่อย่าปล่อย จี้อินเหอใช้มือข้างหนึ่งคว้าร่างอีกฝ่ายเอาไว้ส่วนอีกข้างเช็ดเหงื่อที่ซึมออกมาบนหน้าผากไอสองครั้งก่อนจะทอดถอนใจเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแค่ขยับนิดหน่อยก็เหนื่อยจนใจ มือใจสั่นมือสั่นเสียแล้วสาวใช้ได้ยินเช่นนี้ก็ตกใจจนต้องรีบคว้าข้อมือของจี้อินเหอเอาไว้อย่าอย่าอย่าสั่นนะ จี้อินเหอยิ้มยิ้มใครสนใจเจ้าการทำท่าจะปล่อยมือเจียงเหวยเอียนกรีดร้องด้วยความตกใจแต่ชั่วขณะนางพลันรู้สึกเหมือนมีพลังกลุ่มหนึ่งดึงร่างของนางกลับเข้าไปในห้องนางค่อยๆลืมตาขึ้นพบว่าจี้อินเหอเป็นคนดึงนางกลับมาหลังจากทรงตัวได้นางหันกลับไปมองเบื้องหลังด้านนอกมีลมหนาวพัดแรงดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้วไม่มีความอบอุ่นหลงเหลืออยู่สักนิดนางเกือบจะพลัดตกลงไปเจียงเหวยเอียนหันกลับไปมองจี้อินเหอซึ่งกำลังส่งยิ้มบาดตามาให้ความรู้สึกถูกรังแกเป็นอย่างไรบ้างจี้อินเหอเอ่ยถาม หลังจากรอดจากความตายมาได้ความโกรธแค้นที่ถูกกลั่นแกล้งก็กลบความหวาดกลัวจนมิดเจียงเหวยเอียนฝึกวิทยายุทธมาตั้งแต่เด็กย่อมไม่อาจยอมรับความแพ้แพ้ง่ายๆนางบอกตัวเองว่าเมื่อครู่นี้จี้อินเหอแค่ฉวยโอกาสลอบโจมตีนาง ตอนที่นางไม่ทันระวังตัวเท่านั้นนางเป็นหลานสาวแท้ๆของแม่บ้านใหญ่แม้ว่าท่านอาหญิงจะกำชับแล้วกำชับอีกไม่ให้นางก่อเรื่องที่เรือนอินหยวน แต่ในเรือนอินหยวนมีเจ้านายขี้โรคอาศัยอยู่เพียงคนเดียวแม้ได้ชื่อว่าเป็นเจ้านายแต่จริงก็เป็นแค่คนที่ถูกกักบริเวณอยู่ที่เรือนอินหยวนตั้งอยู่บนเกาะกลางทะเลสาบรอบด้านไม่มีทางเข้าออกหากไม่มีคำสั่งจากเบื้องบนคนนอกจะไม่มีสิทธิ์ก้าวเข้ามาในใกล้เกาะแห่งนี้ด้วยซ้ำแต่เมื่อคนนอกเข้ามาไม่ได้คนในเรือนอินหยวนก็ไม่อาจจากไปโดยประการเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้านายผู้นี้ยิ่งไม่อาจก้าวออกจากประตูห้องแม้เพียงก้าวเดียว ทุกครั้งที่เจียงเหวยเอียนมาส่งอาหารตอนที่ออกไปต้องใส่กรอนประตูเรียบร้อยทุกครั้งเรียกได้ว่าไม่ต่างจากการควบคุมตัวนักโทษสักนิดได้ยินมาว่าสตรีผู้นี้กับนายใหญ่ในจวนมีความสัมพันธ์บางอย่างต่อกันแต่นางมาอยู่ที่นี่หลายวันแล้วอย่าว่าแต่มาที่เรือนอินหยวนแม้แต่กลางทะเลสาบนายใหญ่ผู้นั้นก็ไม่เคยเหยียบย่างมาสักนิดนางคิดในใจว่านี่ก็แค่สตรีถูกทอดทิ้งซึ่งกำลังจะป่วยตายเท่านั้นแม้กระทั่งฐานะถูกต้องก็ไม่มีทำไมจะข่มเหงไม่ได้เจียงเหวยเอียนถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กนางไม่ใช่ฐานะครอบครัวตกต่ำลงนางก็คงหากไม่ใช่ฐานะครอบครัวตกต่ำลงนางก็คงไม่ต้องขอร้องอาหญิงให้รับนางเข้ามาเป็นสาวใช้ในจวนแห่งนี้ซ้ำตอนนี้ยังต้องมาถูกกลั่นแกล้งอีก เจียงเหวยเอียนยิ่งคิดก็ยิ่งโมโหนางตวัดฝ่ามือใส่ใบหน้าของจี้อินเหอพลางร้องตะโกนด่าเจ้านับเป็นตัวอะไรแต่ฝ่ามือของนางยังไม่ทันกระทบโดนใบหน้าของจี้อินเหอใครบางคนก็คว้าข้อมือของนางเอาไว้เสียก่อนฟับไม่ใช่แรงผู้หญิงเจียงเหวยเอียนหันไปมองพบว่าผู้มาสวมชุดยาวสีดำดวงตาสีน้ำเงินคนนั้นเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งในฤดูหนาวอันนี้คือผู้ใดวะเนี่ยเจียงเหวยเอียนจำอีกฝ่ายได้นางตกใจจนตัวสั่นแต่ยังไม่ทันได้ทำความเคารพมือที่คว้าข้อมือเอาไว้ก็เลื่อนมาที่ลำคอของนางเจียงเหวยเอียนในเสียงเย็นชาเจือด้วยไฟโทสะดังขึ้นข้างหูเสียงนั้นเย็นเยียบราวกับคมมีดน้ำแข็งทะเลาะเนื้อตัดเอ็นกระดูกของผู้คนได้เจ้านับเป็นตัวอะไรชั่วขณะต่อมาร่างของนางถูกโยนออกไปจากหน้าต่างชั้นสามที่ปลดทิ้งเอาไว้ไม่ต่างจากขยะชิ้นหนึ่งเสียงตุ่ม ดังขึ้นพร้อมกับที่ร่างของนางกระแทกเข้ากับสระน้ำที่จับตัวเป็นน้ำแข็งในสวนน้ำแข็งบนผิวแตกกระจายร่างของนางจมลงในน้ำก่อนจะลอยขึ้นมาใหม่เจียงเหวยเอียนพยายามร้องตะโกนขอความช่วยเหลือเดี๋ยวก็ร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวก็ร้องว่านายท่านไว้ชีวิตด้วยบรรดาบ่าวรับใช้และสาวใช้ที่ยืนอยู่นอกเรือนต่างตกใจมากทุกคนเงยหน้าขึ้นมองชั้นสามเป็นตาเดียวแต่ไม่ใครกล้าขยับเอ้ารีบช่วยนางขึ้นมาเร็วจี้อินเหอที่อยู่บนชั้นสามโผล่หน้ามาร้องบอกคนข้างล่างถ้าไม่รีบช่วยคงต้องตายแน่ ทว่าบรรดาบ่าวรับใช้ก็ยังไม่กล้าขยับอยู่ดีพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าเพราะอายเยียบเย็นซึ่งแผ่ออกมาจากร่างของชายชุดดำอยู่ข้างกายจี้อินเหอให้ความรู้สึกที่น่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงยิ่งนักจี้อินเหอเห็นเช่นนั้นก็เบ้ปากเล็กน้อยก็ได้ก็ได้ข้าจะปิดหน้าต่างพระเจ้ารีบช่วยนางขึ้นมาซักแค่นี้เขาก็มองไม่เห็นแล้ว คนที่กล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าเจ้านายคงมีแต่สตรีในห้องผู้นี้เท่านั้นเสียงแกรกดังขึ้นจากนั้นหน้าต่างชั้นสามก็ปิดลงจริงๆลมหนาวถูกกันเอาไว้เบื้องนอกจี้อินเหอหันไปมองชายหนุ่มข้างกายจากนั้นจึงก้าวถอยหลังไปนั่งลงบนเก้าอี้ที่ด้านข้างชางอี้ช่วงนี้เจ้าอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยนะมากินข้าวทั้งสองพูดกันคนละเรื่องชางอี้เดินไปที่โต๊ะแล้วลงมือจัดชามกับตะเกียบถูกจัดค้างไว้ให้เรียบร้อย แต่จี้อินเหอก็ยังไม่ขยับนางมองฉางอี้เงียบๆนิ่งนานจนกระทั่งผ่านไปครู่ใหญ่ถึงได้พูดว่าเจ้าปล่อยข้าไปเถอะข้าถูกขังมานานพอแล้วฉางอี้วางตะเกียบลงบนชามแม้เสียงตะเกียบกระทบชามจะไม่ดังมากแต่ก้องอยู่ในห้องเงียบๆเช่นนี้ก็นับได้ว่าน่าตื่นตระหนกไม่น้อยจี้อินเหอถอนใจคำหนึ่งเจ้าจะเก็บข้าไว้ทำไมข้าคงอยู่ได้อีกไม่กี่วันเจ้าให้ข้าออกไปชมหิมะชมจันทร์ชมดอกไม้ที่กำลังจะเบ่งบานไม่ดีกว่าหรือถ้าโชคดีไม่แน่ว่าอาจได้เห็นฝนตกในฤดูร้อนข้าอยากมีชีวิตอิสระบ้าง จี้อินเหอฉางอี้หันกลับมาดวงจี้อินเหอฉางอี้หันกลับมาดวงตาสีน้ำเงินเยียบเย็นคู่นั้นดูเหมือนราวกับไร้ความรู้สึกแต่ก็เหมือนมีคำพูดนับพันนับหมื่นซ่อนอยู่ถ้าเจ้าเก่งจริงก็ฆ่าข้าอีกรอบแล้วจากไปสิทั้งสองสบตากันเงียบเงียบสุดท้ายจี้อินเหอมันฝ่ายหัวเราะออกมาถ้าเจ้าพูดแบบนี้ตั้งแต่6 ปีก่อนคืนนี้ข้าก็คงจากไปแล้ว ได้ยินนางกล่าวคำพูดประโยคนี้ออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยฉางอี้ก็กำมือแน่นแต่จากนั้นเขาก็คลายมือออกและก้าวไปหยุดอยู่ตรงหน้านางมือข้างหนึ่งยกขึ้นจับปลายคางของนางเอาไว้ดวงตาจ้องตรงเข้าไปดวงตาของนางเหมือนอยากจะค้นหาความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในนั้นแต่กลับไม่พบอะไรเลยมันยังคงเหมือนเดิมดำสนิทซ่อนความรักทั้งหมดเอาไว้อย่างมิดชิดฉางอี้เอ่ยว่าเสียดายที่ตอนนี้ไม่ใช่6 ปีก่อนใช่แล้วจี้อินเหอหลุบตาลงไม่ใช่6 ปีก่อนแล้วนางยิ้มเจ้ากลายเป็นปีศาจที่ร้ายกาจส่วนข้าเปลี่ยนจากผู้บัญชาการปีศาจมาเป็นคนพิการฉางอี้เสียงของจี้อินเหอแฝงแววหยอกล้อทำให้ฉางอี้ต้องเม้มปากแน่นฐานะของเราในตอนนี้กลับเมื่อ6 ปีก่อนสลับกันพอดีผู้คุมขังกับผู้ถูกคุมขังจำเลยรักกับเชลยศักดิ์สลับกันพอดี จบบทนำ เชลยศักดิ์ ทาสปีศาจ ขอบคุณครับ